ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ สามารถลงโทษว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือ แก่ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ได้2รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่1ก็คือการว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือ โดยใช้อำนาจตามมาตรา 15 พระราชบัญญัติบริหารงานบุคคลนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เมื่อนายกว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องนำผลการว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือ ไปลงในทะเบียนประวัติหรือว่ากพ.7นะครับ การว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือการที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยขึ้นมานะครับ แต่ว่าผลการสอบวินัยปรากฏว่าเป็นการกระทำความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง นายกเห็นสมควรลงโทษภาคทัณฑ์แต่ว่ามีเหตุอันควรลดหย่อนโทษนะครับ มีเหตุอันควรลดหย่อนโทษก็คืออาจจะเป็นว่ารับราชการมานานหรือว่ามีความดีความชอบ นายกก็อาจจะงดโทษภาคทัณฑ์เป็นเหลือว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือนะครับ ซึ่งการว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือไม่ได้เป็นโทษทางวินัยนะครับ แต่ถึงไม่ได้เป็นโทษทางวินัยอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องนำผลที่ว่ามีการว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือจากการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัย ไปลงในทะเบียนประวัติหรือว่ากพ.7นะครับ สวัสดีครับ